สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกคนครับ วันนี้เราอยู่ในเกม ไม่ใช่กัปตันซึบาสะดรีมทีมอะ แต่ไม่โคตรเหมือนนะฮะ ก็เป็นเกมโปรเจกต์ของ อี เอ กับ K-Lab นะฮะ ที่เขา collab กันนะครับ ก็ EA Sport ครับ Tactical Football นะฮะ ก็เป็นฟุตบอล สไตล์ซึบาสะเหมือนยังไงแล้วไปดูกันนะฮะ ตอนแรกนะครับผมกะจะไลฟ์นะครับเพียงแต่ว่าโอ้โห ฝนตกกระหน่ำมากมายครับ เรียกได้ว่าไม่เป็นมิตรเลยครับ ไม่เป็นมิตรแขกการ live stream เลยฮะ คือเอาภาพขึ้นภาพยังแตกอะ เอาคลิปดีกว่าเนาะ ถ้าคุณติดตามช่องของผมนะฮะ คุณก็จะรู้ว่าเอ่อนี่มันซึบาสะชัดๆนะครับ แต่เป็น ผู้เล่นจริงๆนะฮะ ส่งให้โมซาร่าก่อนครับ ขนาดตอน training อะตอนฝึกอะไม่ยังเหมือนกันเลย เท่ว่ะ เฮ้ยเท่ว่ะ อืม ก็มี stat เหมือนซึบาสะเนาะ dribble one two pass shoot โอเค ภาพ สวยว่ะ เออมันจะมี skill ด้วยใช่ไหม มันต้องมี skill แหละ เมื่อกี้มันเป็นแค่แบบ basic เนาะ พื้นฐานเลยจะมี skill นะฮะ มันน่าจะให้เราได้ลองนะครับ รู้สึกว่าเกมนี้จะยังมีแค่พรีเมียร์ลีกนะฮะ อ่า ลีกอื่นรู้สึกยังไม่มีเนาะ อ่า ผมลองใช้ skill move นะฮะ เออ เหมือนกันเป๊ะเลยครับ ใช้ cross มี stamina นะ ผมจะส่ง ยาวให้ซาร่าทันทีครับ โอ้ภาพ ผมเปิดเสียงหน่อยแล้วกัน มี one two นะฮะ เอาท่าเลี้ยงแล้วกันครับ ส่วนตัวที่สอง โอเค stamina จะหมด จ่ายเนาะ จ่ายให้แฮร์รี่เคนครับ ภาพสวยมากครับ ระบบเกมเหมือนกันเป๊ะเลยฮะ เป๊ะเลย แฮร์รี่เคนนะครับ เดี๋ยวเราจะ เดี๋ยว แฮร์รี่เคนไม่ เออมีมีมีนึกว่าจะไม่มีท่าเลี้ยงนะฮะ นี่ครับนี่คืออันแรกนะฮะ ไอคอนยังไม่ค่อยชินเนาะ เจอกูหน่อย <laughs> มาเลยอาริซอน แตกแน่นอนอยู่แล้วครับ โอเค นี่ก็น่าจะเป็น trailer ช่วงแรกนะฮะ ถึงผมจะไม่เคยเล่นเกมนี้นะครับ แต่แหมเล่นซึบาสะมากี่ปีวะ สไตล์เดียวกันเลยฮะ มัน collab กันนะฮะ เกมมีมี skip ไหม ไม่น่าจะมีอะ จะเล่นไปต่อเรื่อยๆนะฮะ คุณโดกันครับ มีท่าเสียบกับตัดบอลนะฮะ เอ่อ มีเลี้ยง มีชิ่งนะครับ ส่ง เอ้ย ไม่มี skill ยิงหรอก วาดี้เนี่ยนะ อ่า ผมเลือกตัดบอลแล้วกันครับ อ่า เลือกถูกนะฮะ เอฟเฟกต์มึงอลังการมาก ซนครับซน แค่ตัดบอลได้ ไม่นะ อาโน นี่เขาเรียกว่ารุมสามนะฮะ เอ่อ มีแค่ท่าส่งนะครับ เพราะฉะนั้นเราเลือกตัดบอลอย่างเดียวก็พอครับ ยังไงก็เสร็จนะฮะ คนเดิมครับ คนดีคนเดิมนะคุณโดกันครับ stamina ใกล้หมดแล้วฮะ ส่งให้ซนแล้วกัน เฮ้ย บ็อกบ้า โอ้โห บ็อกบ้ามึง stat เยอะชิบหาย ต้อง match up skill เหรอวะ บ็อกบ้ามีท่าอะไรบ้าง โอ้โห ท่าอื้อเลยครับ ทุกอย่างอ่ะ เอ่อ ตัวแรกนะครับ รูเบน diaz นะฮะ ผมจะเลือกเสียบครับ แล้วก็คาเซโลนะฮะ ผมจะเลือกตัดบอลครับ เรียบร้อยครับ เท่จริงๆ มันเท่เหลือเกิน เอาละ มา เดอบรอยนะฮะ เดอบรอย ไอ้ยัง stat เยอะอ่ะ เดอบรอยส่งสูงมากครับ อันนี้มีจะตัดบอลเนาะ งั้นผมเลี้ยงนะฮะ โอเค จบแมตช์นะฮะ ก็เป็น tutorial นะฮะ เดี๋ยวผมจะเล่น ผมที่ผมอยากดูเนี่ย คือระบบของเกมเนี่ย อ่า ถ้าคนไม่เคยดูช่องผมอาจจะงงๆเนาะ แต่ถ้าเกิดคนดูช่องผมดูเกมซึบาสะมาเยอะเนี่ย คงไม่งงหรอก แต่ผมอยากจะดูไอ้พวกว่า stat อะไรพวกเนี้ยของแต่ละตัวในตัวละครจริงเนี่ยมันให้กันยังไง โอเค ตัวเริ่มต้นนะครับ จะเอาใครดี เฟอร์มิโน่นะฮะ กีริส วาร์ดี้ เวนเนอร์ ชอบเฟอร์มิโน่นะ ดูสิมีมีบอกท่าไม้ตายไหมไม่มีบอกด้วยเหรอ เอาผมเลือกเฟอร์มิโนเอ้ยเฟอร์มิโนไว้ก่อนนะครับ พลังสองหมื่นหนึ่งนะฮะ เป็นตัวละครเริ่มต้นนะฮะ ก็ตอนนี้จะเป็น close beta อยู่นะครับ เพราะฉะนั้นเอ่อไม่ใครที่เข้ามาเล่นนะฮะ ก็ต้องมุดไปโหลดนะฮะ มุดไปโหลดครับ แต่ตอนเล่นไม่ต้องมุดก็ได้ครับ โอเคครับ สอน ตำแหน่งนะ โอ้โห พลังสองหมื่นหนึ่งครับ ไม่รู้ว่ามีแต่มีลีกอื่นหรือเปล่านะ แล้วก็เออตัวละครมีสามสีนะฮะ เหมือนซึบาสะเลยครับ สีเขียว สีฟ้า สีแดงนะ คุณสังเกตดู ไอคอนด้านซ้ายบนนะฮะ แล้วก็ auto edit นะฮะ อันนี้คือการจัดทีมแบบทั้งทีมนะฮะ ก็มี team skill ด้วยฮะ team skill อ๋อซึบาสะใส่ได้สามอันเนาะ อันนี้น่าจะใส่ได้สามอันเหมือนกันหรือเปล่า อยากกด gacha แล้วอะ เอาจริงๆยังยังเติมถึงเติมได้ก็ยังไม่เติมนะฮะ เนื่องจากเขาบอกไว้แล้วนะครับ ว่าจะไม่มีการ save นะฮะ เนื่องจากเป็น closed beta นะครับ ถ้าใครคิดมาแล้วจะเติมก็ใจเย็นๆนะฮะ ใจเย็นๆ โอเคครับ มี gacha ฟรีนะฮะ ผมอยากดูหน้า gacha มันเป็นยังไงนะฮะ เอ๊ะ อย่างนี้คือเกลือใช่ไหม สเปอร์นะครับ ไม่รู้จักผมไม่ใช่แฟนสเปอร์เลยคงเป็นดาวลูกแหละ ฟาแกนวอลคอตเออ รู้สึกจะได้ยินอยู่นะชื่อนี้ แล้วก็มี training ใช่ไหม เพิ่มพลังตัวละคร สบายมากครับ เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างนะครับสำหรับช่องทางการโหลดเกม แต่ผมขอเตือนอีกครั้งนะ มันเป็น closed beta นะฮะ อย่าเพิ่งทำอะไรมากมายนะครับ ลองเข้าไปเล่นสนุกๆนะครับ อันนี้ก็น่าจะเป็น อีเวนต์ Limited Time นะครับ เราเจอเบนฟอร์ด Easy Normal Hard เหมือนกันเลยปะ มี Mono Semi Auto แล้วก็ auto นะฮะ ผมเอาเป็น semi auto แล้วกันครับ แบบเร็วนะฮะ เนื่องจากว่าถ้าเกิดผมเล่นซึบาสะเนี่ย ผมจะ auto ตลอดเนาะ เดี๋ยวผมขอไปดู gacha ก่อนแล้วกัน ว่ามันมีตัวไหนบ้างเนาะ ไอ้ไอ้นี่คงจะเป็นเนื้อเรื่องแหละพรีเมียร์ลีก จะมีเนื้อเรื่องอะไรวะ <laughs> ไม่ใช่การ์ตูนมันจะมีเนื้อเรื่องอะไรวะ เออ โอ้โห อ๋อ นึกว่าจะให้ไปเล่น สอน drill นะครับ สอน drill ก็เป็นด่านสำหรับ เก็บ item training ตัวละครนะครับ โอเค ผ่านไปครับ ผ่านไป แล้วก็ league match นะฮะ league match จะเป็นเล่นกับคนหรือเปล่า หรือเล่นกับคอม ก็จะเป็นแบบ add league เข้าไปใช่ไหมฮะ แต่ enter league ก็จะเป็นลีกถ้าเกิดเป็นเกมซึบาสะมันก็เป็น rank D เนาะ อันนี้เขาเรียกว่า beginner league ครับ rank C นะฮะ โอเคครับ สอนไปเรื่อยๆนะฮะ ผมยังไม่ได้ดูเลยว่าตัวละครที่ให้มาเนี่ยมีอะไรบ้าง แล้วก็ rank match นะครับ rank match อันนี้ออนไลน์แน่นอนครับ ออนไลน์นะฮะ rank match ก็คือ online match นั่นเองครับ เอามาเชื่อห้านะฮะก็ ปกตินะครับ ยังเป็น rank ที่ต่ำที่สุดนะฮะ โอเคครับ มันเริ่ม เลิกเลิก เลิกเจ้าขี้เจ้าการหรือยัง ก็จะมีแบบปกตินะครับ level up Evo ผู้เล่น เอส อาร์ อะไรเงี้ย แล้วก็ เรียน skill เพิ่ม level skill อะไรพวกนี้นะฮะ มาครับมาดูของรางวัลที่แจกก่อนนะฮะ คืออะไรก็ได้ แต่พอมีมีแจกบ้าง มีเปล่าวะ ไม่มีมีแต่ข่าว ไม่มีเงินเลยนะฮะ มีฟรีนะครับ อันนี้ฟรีนะ gacha ฟรี สนใจครับ เอ๊ ที พี เนี่ยเราไม่มีใช่ไหม ไม่มีแต้ม มันยังไม่ให้เราเติมนะฮะ เอาจริงๆ ก็แน่นอนครับว่า <laughs> เกลือ เกมมันต้องเกลือแน่นอน มัน collab เป็นขนาดนี้นะฮะ โอเคครับ เดี๋ยวผมไปดู อันนี้เป็นโค้ด beta login bonus นะฮะ โอ้มีภาพ ขอดูหน่อยแล้วกันนะ มอเมดซาร่าครับ โอ้โห เท่ อันนี้ก็สเกลพูดง่ายๆคือ gacha นั่นเองครับ ใช่ไหม นี่ของรางวัลนะฮะ อันนี้ เมื่อกี้มันเป็นจดหมาย เรามี beginner นะครับ gacha ครับ การันตีสามดาวนะฮะ ว่าแต่สูงสุดของมึงคือกี่ดาว สเกลนะครับ สเกลก็คือ ให้ gacha ปะ น่าจะเป็น gacha นะ สเกลนี่ครับ มีตู้ gacha นะฮะ ตามปกติครับ อันนี้คือที่เราที่แถมมาเนาะ โอเคครับ เราไปดู featured player นะครับ ผู้เล่นสามดาวนะครับ น่าจะสูงสุดแล้วนะสามดาว ต้น diaz นะครับ ดิอาโก้ แล้วก็ชาไมเคิลนะครับ จาก stat แล้ว สองหมื่นกว่าปะ เลเวลสูงสุดนี่ stat รวมกันคือ ห้าหมื่นหกพัน นะฮะ overall ห้าหมื่นหกพัน ครับสำหรับซอนนะฮะ มี skill อะไรบ้าง โอ้ยอดครับ มี dynamic dribble นะฮะ ระบบก็ ไม่ถึงกับเหมือนกับซึบาสะนะฮะ แต่ก็คล้ายๆ ไม่ได้ว่าคล้ายโคตรเหมือนเลยดีกว่า โอเค ผมไปกด gacha ดีกว่านะฮะ การันตีตัวสองดาว ดูที่จะได้ตัวอะไรมาบ้าง มีสามอันนะฮะ ขอตัวสามดาวได้ไหม แบบก็กูโชคดีอะไรเงี้ย ถ้าออกตัวสามดาวมันจะขึ้นเอฟเฟกต์ยังไงวะ อันนี้ไม่น่าใช่ วัตฟอร์ดนะครับ อยากเอาอาร์เซนอลนะตัวสำรองก็ได้ ครั้ง จัดไปอีกครั้ง เออ <laughs> ลีดนะครับ ดักลาส นี่คือเกลือใช่ไหม เกลือแหละ อีกทีสุดท้ายละ เดี๋ยวผมจะไปเล่นไอ้พวกด่านอะไรนิดหน่อยนะฮะ จะได้ไปดู skill ด้วย แล้วก็จะไปดูด้วยว่ามีทีมอะไรบ้าง มีตัว มีตัวอะไรในทีมบ้าง โอเค ขึ้นสองขีดแบบนี้เกลือแน่นอนฮะ เชลซี เอ้ย ไม่ได้เกลือนะ เมสันเมาส์เลยนะ คุณผู้ชมครับ เมสันเมาส์นะฮะ แต่มันเป็นตัวสองดาวอ่ะ อาจจะเป็นเมสันเมาส์สองดาวก็ได้ คือเดี๋ยวมันก็ต้องมีเมสันเมาส์สามดาวออกมาปะ แบบตัว ตัวเดียวกันแต่คนละเวอร์ชันอะไรเงี้ย ไปดูตู้อื่นก่อนนะฮะ อันนี้คือ อัปเดตเดอะบรอยนะฮะ ซาร่าครับ คานคองเต้นะฮะ แล้วก็ยอริสครับ เออ ไม่มีตัวอาร์เซนอลเลย โอ้โห แต่ห้าหมื่นเจ็ดพันหกร้อย นี่แม่งมากกว่าซอนอีกนี่หว่า อ่าโอเคครับ เดี๋ยวเราไปดูทีมของเราเดี๋ยวครับ มีอะไรบ้าง มีใครบ้างที่ให้มา ถ้าเราเล่นเนื้อเรื่องอะไรพวกนี้เนี่ย เราน่าจะได้ของรางวัลเรื่อยๆนะ ตามสไตล์แหละ ตามสไตล์ของเกมแบบนี้นะฮะ นี่ไง ได้เงินได้เงิน complete mission นะฮะ โอเค จัดทีมแป๊บนึงครับ ผมจะขอจัดทีมแป๊บนึงนะฮะ มันให้เราเล่น สี่ สอง สาม หนึ่ง นะฮะ มีเมสันเมาส์นะครับ เอ่อ เฟอร์มิโนที่สามดาวนะฮะ ตัวแจกตัวแรกก็มีตัวหนึ่งดาวนะครับ แจ็คคลาร์ก ก็แหมโก ตัวพวกนี้ผมรู้จักนะ แต่ส่วนใหญ่จะเป็นตัวสำรองนะฮะ เอ่อ ตัวเด็ดๆ ไม่มีเลยเหรอ มีโรนัลโดอะไรพวกนี้นะ แต่ผมกดไม่ได้อะ ไอ้ที่มันฟรีอะ ถ้าได้เมสันเมาส์มานะครับ สองดาวก็น่าจะดีที่สุดละ โอเคครับ เราไปเล่นดีกว่า ไปดู skill เนี่ย ผมไม่ auto นะฮะ ผมจะเล่นปกติเลย League match อ่า ไม่น่าใช่ ต้องเป็น special match สินะ Rank match special match โอเคครับ special match limited time โอเคครับ เจอเบอร์ลี่ในโหมด Easy นะฮะ stat ทีมของเขาแค่แสนเจ็ดเท่านั้น รู้สึกของผมจะสะสามแสนกว่าปะ ไม่ใช่แสนเก้าแสดงว่าสูสีกันอยู่นะ แสนเก้านะฮะ Role player ก็น่าจะเป็น ทีม skill ที่เราเลือกเพื่อนมา อ่า เราไม่มีนะฮะ ไม่เอา semi auto เอา เอา manual เลยครับ อยากดู gameplay นะฮะ ไทก้า เอฟ ซี ครับปะทะเบรนท์ฟอร์ดนะฮะ เรามีเฟอร์มิโน่นะฮะเป็นกองดีนะที่เราเลือกกองหน้ามันเป็นตัวแรก แต่ใช้ได้นี่วะพวกมือ ไปครับ kick off นะฮะ ยังไม่ได้เซ็ตเสื้อทีมเลยนี่ครับเมซอนเมาส์นะฮะ เออเจอกับ อ่านไม่ออกเฮ้ยเขาไม่มีท่าเลย กระจอกมากมึงเนี่ยมีท่าชิ่งนะฮะ ไม่ stamina แปดร้อยเองวะอ๋อ step intercept สองพันนะ ผมจะยังไม่ใช้ skill นะครับ เอ้ยผมเลี้ยงก่อนดีกว่า เลี้ยงนะครับ ยังไม่ใช้ท่านะฮะ ผมให้เฟอร์มิโน่อ้าวเฮ้ย โอเคดูว่าไม่ผ่านนะฮะ เฟอร์มิโน่นะฮะ โอ้โห กองหลังเขาเสร็จเยอะนะฮะ ใกล้เคียงกับเราเลย มีท่า โอ้ มีท่าเลยนะครับ เสียบกับตัดบอลนะครับ คนหนึ่งมีตัดบอล จะยิงสวนเลยก็ไม่ได้ stamina ไม่มีอยู่เจ็ดร้อย มีท่ายิงเลยนะฮะ เพื่อความหน้าด้านนะฮะ เราต้องกดยิงครับ จริงๆเราเราต้องไป training ตัวละครก่อนปะ ทำไมท่ามันดูไม่ค่อยเท่ เอื้อแตกหนึ่งครับ เรียบร้อยครับ ผมต้องไป training ตัวละครก่อนแน่เลย แต่ว่ามันไม่ใช่ ไอ ดี ดอแบบซึบาสะเนาะ เพราะฉะนั้น อ่า ของ training น่าจะน้อย เอาจริงๆ ต้องไปเล่นไปฝึก แอบอัพแล้วครับ คลาร์กนะฮะ โอ้โห กูไม่มี skill อะไรเลย ขอบคุณมาก <laughs> ขอบคุณมาก เอ่อ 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 เสียบแล้วกันเสียบ เลือกทางถูกสกัดได้นี่ไง เลือกทางถูกนะฮะ ทำไมเองไม่มี skill อะไรเลยวะ อ้าว ฟิมิโน่กู เรียบร้อยแน่นอนครับ ไม่ one two นะฮะ ผมจะส่งให้เมสันเมาครับ คือตอนนี้ตัวละครผมไม่ไม่ค่อยดีอ่ะ แล้วก็เข้าใจอะนะแต่ว่า มันฝึกได้ คือก็เข้าใจว่า เริ่มต้นนะแต่แหมกระจอกแล้วกันผมจะใช้ skill เดียวที่ผมมีนะฮะ จิ้ง one two เข้าไปจริงนะฮะ จะเลือกตัวนี้นะฮะ เดี๋ยวมันมันมันไม่ไปข้างหน้าเลยเหรอ โอ้โหชิบหายละ ต้องส่งให้เฟอร์มิโน่แล้วครับ ของ critical นะฮะ เรียบร้อยโดนกูโดนกูกูหลุดแล้วโอ้โหแต่ไม่มี stamina ยิงนะฮะ ผมจะ ยิงธรรมดาครับ แตกสองอ้าวเฮียจนเสา ไอจีชัด <laughs> แต่ยังชิ่งกับมาหม่งนะฮะ โอเคครับก็เป็น gameplay คร่าวๆนะฮะคือตัวละครมันยังไม่มีอะไรมากก็จะโชว์อะไรมากไม่ได้นะเพราะฉะนั้นเดี๋ยว auto ไปก่อนเลยแล้วกัน คือ game นี้มันจะมีระบบ auto นะฮะสำหรับคนขี้เกียจ แต่ว่าด่านแรกๆมันง่ายมากอะไรเงี้ย พอเรา auto มันก็จะเป็นแบบนี้นะฮะ ชนะอยู่แล้วนะฮะเนื่องจากว่าผมยิง นำไปสองแล้ว ยิงแรกกันไปครับ เปลี่ยนตัวละครไหม เปลี่ยนผู้เล่นไหมสำรองสำรอง เอ่อ stamina เพิ่มขึ้นตามปกติ เอ่อไปไปเลยดีกว่า จะไปดูระบบ training ด้วยนะฮะ ทำไมพลังมันน้อยจังวะ คิดถึงซึบาสะยุคแรกเลยแบบตัวหนึ่งมีท่า S หนึ่งท่าเงี้ย เอส เค Power Play เฮ้ยมี Full Power ด้วยนี่หว่าเออ ที่ดีเข้าตลอดเวลานะฮะ ใช้ stamina ลดลงครึ่งหนึ่งอะไรเงี้ย มาแล้วครับ Full Power ที่ auto นะฮะไม่เล่นเองแล้วครับ test ได้หมดแล้วตัวละครที่มีมีแค่นั้นนะฮะ อนาถชิบหาย คือไอ้ท่าสวยๆที่เห็นตอน intro เนี่ย นี่ก็ท่าแล้วคือที่เห็นตอน intro เนี่ยมันต้องแบบ มันต้องเติมใช่ไหม <laughs> มึงต้องเติมใช่ไหม ก็ได้ชนะนะฮะแต่ก็ท้าทายอยู่นะ คือระบบแบบ easy ยังผ่านยากอ่ะเดี๋ยวต้องไปดูด้วยว่ามีใบ training อะไรบ้างนะผมจะไป training ตัวละครนะครับ เรียบร้อยฮะน่าจะจบแล้วครับ อ่ะต่อจากเมื่อกี้นะครับ ผม skip ด่านไปแล้ว ก็ไม่มีอะไรมากครับก็เล่นด่านจนจบนะฮะ ด่านจนจบ ก็ได้ เงินเงินกว่าบนนะฮะมีแปดสิบห้าแล้วได้มานิดหน่อย ก็น่าจะต้องไป เรียกว่าฟาร์มดีกว่าฟาร์มด่านฟาร์มอะไรนะฮะให้เรียบร้อยนะครับส่วนเรื่องการ training นะครับผมไปดูมาแล้วนะฮะการ training เนี่ยเอ่อ ก็อย่างที่คิดไว้นะครับ มันเป็นเกมที่เพิ่งเปิดนะฮะผมได้ training มาเต็มที่นะฮะได้แค่เฟรมโนนะฮะ เพียงแค่ เลเวลสิบสามนะฮะมันตันเท่าไหร่วะเนี่ยโอ้ ต้องไปฟาร์มที่ training ด้วย ถ้าไม่ฟาร์มที่ training นี่ก็คงไม่มีอะไรให้ train นะฮะ ก็เรียกได้ว่า สตาร์ทไปหมดนะฮะ ก็เป็นเกมเปิดใหม่อะเนาะโอเคครับวันนี้นะฮะ ผมน่าจะไปเล่นให้ได้สักหนึ่ง multi gacha นะฮะเดี๋ยวก็จะมากด gacha ในคลิปหน้านะฮะตอนนี้ยังเป็น closed beta อยู่นะครับเมื่อ Open Beta มานะฮะผมว่าน่าจะมีอะไรใหม่ๆมากกว่านี้เข้ามานะฮะแล้วก็ระบบต่างๆเนี่ยน่าจะเพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ ก็อย่างที่รู้นะฮะ ถ้าใครเลยเล่นเกมซึบาสะที่ผมไลฟ์อยู่ประจำเนี่ย แรกๆมันก็ไม่มีอะไรนะฮะหลังๆก็จะอัปเดตมาเรื่อยๆครับ โอเคครับไว้เจอกันใหม่นะครับคลิปวิดีโอถัดไปครับขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะฮะสวัสดีครับ